สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็ นำพามาชมป่าชมเขาอีกแล้วครับ อันนี้คือต้นมะนาวผี บางท้องที่เรียก กูดเปลย มะกรูดป่า กะนางพลี ตะนาวพีตะนาวผี ลำต้นเป็นภูพร เปลือกลำต้นสี เทาอมแดง มีหนามตามลำต้น ใบก็จะเป็น มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอโรมานะครับ กลิ่นซ่าๆ อันนี้เขาก็จะเอาไปทำพวกสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยที่ ตามเปลือกลำต้นแล้วก็ตามลูกครับ เอาไปทำอะไร รักษาเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจครับ ส่วนอันนู้นเป็นซากท่อนไม้เป็นไม้แก่น ก็น่าจะเป็นประดู่ครับ แต่มีสภาพเก่ามากแล้ว เหลียวมาทางนี้ก็มาเจอกับเถาวัลย์อีกชนิดหนึ่ง เป็นเถาวัลย์ที่ยาวมากครับลักษณะ ผิวสีก็จะสีเทา ลักษณะแบนๆ นู่นโคนต้นอยู่โน่นนะครับแต่ว่าเขา จะทอดเครือทอด เถาขึ้นมานี่เลย รัดพันกับต้นไม้ ขึ้นไปยันนู่นนะครับไปยันไหนก็ไม่รู้ครับ อันนี้เขาก็มีชื่ออยู่แต่ว่าเราไม่รู้จักครับ อาจจะเป็นพวกคล้ายๆกับพวกไอ้เถา เถาสะบ้าลิงหรือว่าเถาสะบ้ามอนอะไรเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้จัก ก็เรียกกันง่ายๆว่าเถาวัลย์ นู่นนะครับขึ้นไปยันนู่นนะครับ นี่มันแยกมาอีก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 เถาหนึ่ง ตรงนี้มีหลายอย่างเลยครับอันนี้ภูป่า หรือว่าภูช้างภูช้างป่า บางท้องถิ่นเรียกเครืองูเขียว จะไม่ค่อยชัดนะครับมันย้อนแย้งแสงแสงตะวัน ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ บรรยากาศของป่า เมื่อเข้าสู่ปลายฤดูฝน ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ